สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กด Subscribe นะครับหรือเป็น FC นะครับของช่องเพื่อนไอทีนะครับแล้วก็ทักทายไปยังบริการ 1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับไป create หรือไปสร้างเพลงนะครับใน Application Suno นะครับซึ่งมีอยู่ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เพื่อนๆที่เป็นชาว iPhone นะครับหรือ FC ของระบบปฏิบัติการ iOS ก็มีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้วิธีการสร้างเพลงในแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะครับ โดยคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พาไปสำรวจแบบคร่าวๆแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มต้นก็เข้าไปที่
Button Suno
Suno นะครับ เข้าไปเลยครับ Suno เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ
Suno Explore
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะมุมล่างของหน้าจอนะครับ
Tab
แท็บก็จะเป็น Setting นะครับ อันนี้เขาไม่อ่านแต่เราสำรวจดูแล้วนะครับเมื่อวานจากคลิปที่แล้วนะครับปัดซ้ายมานะครับ
Notification Tab
อันนี้คือการแจ้งเตือนแน่นอนนะครับ และปัดซ้ายมาอีกทีหนึ่ง
Music
Music นะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะเข้าไปนะครับ แตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
8 songs left today.
เขาก็จะพูดว่า8 song นะครับแสดงว่าผมสร้างไปแล้วนะครับ2เพลง ความจริงก็คือสร้างเพลงเดียวนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเขาจะ generate ให้เป็น2เวอร์ชันให้เราเลือกก็คือเป็น2เพลง เขาตีเป็น2เพลงเลยนะครับอ่ะไม่ว่ากันนะครับ <coughs> เมื่อเราแตะตรง Music แล้วนะครับ ให้เราปัดขวามาคราวนี้
ปิดอยู่เปลี่ยน
ปิดอยู่เปลี่ยน อันนี้คือ custom นะครับ เขาปิดอยู่ เราต้องเปิดเท่านั้นนะครับ แตะสองครั้งเปิดเข้าไป
เปิดอยู่
อ้าว เมื่อเปิดแล้วนะครับ ปัดขวาไปเลยครับ
Custom
custom นะครับ ปัดมา
Lyric
Lyric นะครับปัดมา
ปิดอยู่เปลี่ยน
ปิดอยู่เปลี่ยนลองปัดขวามาดูนะครับ
Instrumental ช่องแก้ไข Enter your own lyric or describe เปิดซองสามมหภาค
อันนี้คือเราจะทำการเอาเนื้อเพลงใส่ในนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะลองใส่ลองดูครับ
ไทยไทยหนึ่งแสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ซัมซุง
นะครับ ลองดู
เมนู TalkBack อ่านจากการดำเนินการการดำเนินการ เริ่มหรือวาง ความรักเป็นอย่างไรใครตอบได้ช่วยตอบทีสี่ห้องหัวใจดวงนี้อยากจะลองรักสักคราไทยไทยหนึ่งแสดงแล้ว
ตอนนี้ผมวางเนื้อเพลงแล้วนะครับ ผมวางเนื้อเพลงแล้ว ผมแอบไปเขียนมาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเขียนเวลาทำคลิปนะครับ เมื่อเราวางแล้วนะครับ เขาดูเหมือนว่าเนื้อเขาสั้นแค่นี้นะครับ เราจะให้เขาเติมเนื้อ จะให้เขาปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ปัดไปนะครับ
เนตราเดิน lyric
นี่ครับ ฟังอีกทีหนึ่ง
กำลังแก้ เนตราเดิน lyric
นะครับ ก็แตะเข้าไปครับ ปั๊บ
กำลังดำเนินการแถบความคืบหน้า
นะครับเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ลองดูนะครับ
Verse ความรักคือฝันหรือความจริงเหมือนดาวที่วิบว่าในทุกสิ่งมันมาจากไหนใครจะรู้เหมือนลมพัดผ่านแบบไม่เคยอยู่ Chorus ความรักเป็นอย่างไรช่วยตอบให้หัวใจสี่ห้องดวงนี้เฝ้าคอยอยากจะลองรักสักครั้ง Verse 2บางทีอาจเป็นเพียงแค่ยิ้มหลอมละลายหัวใจในทุกสิ่งมันเหมือนเพลงเต้นในหัวใจเหมือนสมุดเขียนเรื่องที่ยาวไกล Chorus ความรักเป็นอย่างไรช่วยตอบให้หัวใจสี่ห้องดวงนี้เฝ้าคอยอยากจะลองรักสักครั้ง bridge อยากให้ใครบางคนตอบคำถามอยู่ในความอุ่นของความงามมันคือคำตอบแค่รอเวลาเหมือนบทกลอนที่ล่องลอยมา Chorus ความรักเป็นอย่างไรช่วยตอบให้หัวใจสี่ห้องดวงนี้เฝ้าคอยอยากจะลองรักสักครั้งแทนที่ความรักเป็นอย่างไรใครตอบได้ช่วยตอบทีสี่ห้องหัวใจดวงนี้อยากจะลองรักสักคราแล้ว verse ความรักคือฝันหรือความจริงเหมือนดาวที่วิบว่าในทุกสิ่งมันมาจากไหนใครจะรู้เหมือนลมพัดผ่านแบบ
นะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับก็คือ เขาจะมาแทนเนื้อของเราเลยนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่า ถ้าเกิดเราแต่งยาวๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้เขา แต่งเติมเสริมแต่งให้เรานะครับอันนี้ผมแต่งสั้นๆผมก็เลย ในเมื่อเขามาแทนที่ ก็คือแทนที่ไปนะครับ เอาเป็นว่าผมเอาเนื้ออันนี้ก็แล้วกันนะครับ เนื้อเพลงนี้ก็แล้วกัน จากนั้นให้ปัดไปครับ
8 songs left today
เดี๋ยวนะครับ
เปิดอยู่แคสเทิลปิดอยู่กำลังแก้
ปัดไป
เนตราเดิน lyric
เมื่อกี้เราถึงขั้นตอนนี้นะครับแล้วก็ปัดไป
592 3,000
อันนี้คือ592ตัวอักษรเนาะแล้วก็เขาสามารถ สูงสุดได้นะครับ เขียนสูงสุดให้เขาเยอะที่สุดได้ก็คือ 3,000 ตัวอักษรนะครับ ปัดขวาไปครับ
สไตล์
สไตล์นะครับ
มาเดอร์มาเดอร์
อันนี้ Mother นะครับแล้วก็ปัดไป
ช่องแก้ไข Enter your own style
นะครับอันนี้ ให้เขาจะให้เราเขียนชื่อว่าเราต้องการสไตล์แบบไหนนะครับ
ไม่มีป้ายกำกับ
นี่ครับ อันนี้คือ ถ้าเราเคาะตรงนี้นะครับ model เมื่อกี้จะมาแทนที่นะครับ
ไม่มีป้ายกำกับ
นี่ครับ
ไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้ายกำกับ
นี่ครับ
ไม่มีป้ายไม่มีป้าย ไม่มีป้าย ช่องแก้ไข Enter your own style
อ่ะ
ไทยไทยหนึ่งแสดงแล้ว
ผมลองเอาแปลกๆแหวกแนวดูนะครับ <coughs> ผมจะเอา ไทยลูกทุ่งอ่ะลองดู
สระอำสระไอไม้มาลาสระไอทอทหารทอทหารยอยักษ์ยอยักษ์ลอลิงลอลิง ชิฟปิด สระอูสระอูดอเด็กกอหอหีบกอดอเด็กกอไก่กอไก่มอม้าทอทหารทอทหารสระอุสระอุสระอา ไม้เอกไม้โท ไม้เอกไม้เอกวอแหวนงองูงองู เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยนะครับ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ้าวนะครับ
ไม่มีป้ายกำกับ ไทยลูกทุ่ง ช่องแก้ไข
อ้าวไทยลูกทุ่งนะสไตล์ แล้วก็ปัดไปนะครับปัดขวาไป
ไม่มีป้าย Male vocal
อันนี้คือ male vocal ก็คือ ผู้ชายนะครับ ต่อไป
Female vocal
male vocal นี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเราสามารถเลือกว่า เนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยเราจะให้ผู้หญิงหรือผู้ชายร้องผมขอแหวกเนี่ยผมขอให้ผู้หญิงลองดูนะครับผมเคาะที่
Male Female vocal
male vocal นะครับเคาะไปครับ
จุลภาค Female vocal
แล้ว ให้ปัดขวาไปนะครับ
Contemporary R และ B
อันนี้ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับเกี่ยวกับเครื่องดนตรีอะไรสักอย่าง
Celtic Rock Tech Trance ฟิมี่ Electronic Rock
นี่ครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับ ก็ปัดไป
Jungle Pop 25 200 Title ความรักคืออะไรช่องแก้ไข
อันนี้เขาเขียนเนื้อให้เราเขาเขียนชื่อเพลงให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับถ้าเราไม่พอใจเราสามารถลบทิ้งแล้วก็เขียนชื่อใหม่ได้นะครับแต่ผมเอาชื่อนี้แหละนะครับ
Title ความรักคืออะไรช่องแก้ไข
ความรักคืออะไรนะครับ แล้วก็ให้เราปัดไปหาคำว่า
Create Create
create นะครับ double tap เข้าไปเลยครับ
Library
อ้าวจากนั้นก็รอนะครับ ก็ อาจจะมีไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้าย กำกับ
Alert New Song Ready Tap to play.
อ้าวนะครับแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองไปสำรวจกันเองนะครับไอ้ปุ่มไม่มีป้ายกำกับเนี่ยคือปุ่มอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาแชร์กันบ้างนะครับผมก็ เพิ่ง นะครับ ลองสร้างดูนะครับปัดขวาไปครับ
กำลังดำเนิน Library Alert Like Like Playlist Playlist
นี่ครับปัด ไป
My Songs Songs in List รูปภาพ34 Filter Filter ความรักคืออะไรไทย ลูกทุ่ง Female Vocal
นี่ครับ ก็คือความรักคืออะไรตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ ถ้าเรา double tap 2ครั้งไปเขาจะเล่นนะครับ ลองดูนะครับแตะ2ครั้งเข้าไปเลย แล้วฟังดู
ความรักคือฝันหรือความจริงเหมือนดาวที่วิบวับในทุกสิ่ง มันมาจากไหนใครจะรู้ เหมือนลมพัดผ่านแบบไม่เคยอยู่ ความรักเป็นอย่างไร ช่วยตอบให้หัวใจ สี่ห้องดวงนี้
อันนี้คือไม่ใช่ลูกทุ่งแล้วมั้งนะก็ช่างเถอะนะครับถือว่าเขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ วิธีหยุดนะครับในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้ใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งนะครับ เขาก็จะหยุดให้นะครับ ลองปัดขวาไปดูนะครับเอาเวอร์ชันที่2ดูนะครับ
Option ปุ่ม ความรักคืออะไรไทย ลูกทุ่ง Female Vocal
ลอง นะครับ ย้ำนะครับ double tap 2ครั้งเขาจะเล่นนะครับและต้องการหยุดให้ใช้2นิ้ว double tap 2ครั้งนะครับ เคาะไปครับ
ความรักคือฝันหรือความจริง เหมือนดาวที่วิบวับในทุกสิ่ง มันมาจากไหนใครจะรู้ เหมือนลมพัดผ่านแบบไม่เคยอยู่ ความรักเป็นอย่างไร ช่วยตอบให้หัวใจ สี่ห้องดวงนี้เฝ้า
เอาเป็นว่าผมชอบเวอร์ชั่นที่2นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับวิธีการสร้างเพลงด้วย Suno นะครับในแอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แบบคร่าวๆนะอาจจะ ลง detail ลึก 100% หรือเปล่าก็ไม่นะครับก็ไปค้นคว้าเอาเองนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับ แล้วภายหน้ามีอะไรดีๆก็มาแชร์กันนะครับผมก็เหมือนกันนะครับถ้ามีอะไรดีๆก็ ไม่ลืมที่จะเอามาแชร์นะครับในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น ช่อง YouTube เพื่อนไอทีในYouTube เนาะแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ บริการ 1414 plus นะครับสายด่วนข่าวสารความรู้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้นะครับผมจันทวรเพื่อนไอทีก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สุขภาพดี เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ ใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ต่อเราเองและคนรอบข้างนะครับ ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพจงเป็นของกระผมและสมาชิก บริการ 1414 plus และคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube เพื่อนไอทีทุกท่านนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ